แบบนี้หรือว่าแบบนี้
อืมเอาแบบนี้มั้ง Thai shop
หืม
Thai shop นะ สวยเนาะ
สวย
สวยสวย
สวยสวย
อืมอืม เป็นร้านขายพืชพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลวิโก้เนาะ
อืม
อืมอืม ไม่มีแฟลชมันจะสวยไหมอะพี่แว่น ไม่รู้ต้นอะไรเนาะน่ะนะ
เออ อันนี้เป็นดอกอะไรอ่ะ
เหมือนกล้วยไม้เนาะ
อืม
อืมถ้ามีแฟลชมันก็ใหญ่กว่าเนาะ
อืม
สวยเนาะ
สวย อันนี้สวยนะ
อ่าดอกอันนี้สวยนะ
มันเหมือนเป็นผีเสื้อนะ
อืม สวยสวย
ถูด้วย
นี่เป็นดอกอะไรไม่รู้นี่สวยเหมือนดอกกระเจียวบ้านเราเลยเนาะ สวยมากๆชอบมากเนี่ย สวยเนาะ
อุ้ยแข็งๆนะ
เหมือนดอกพลาสติกเหมือนดอกพลาสติกเนาะ
ลองจับสิ ไม่ใช่ว่าเป็นพลาสติกจริงๆอ๋อ
อ๋อ <laughs> สวยสวยนะ che bello โอ้ ใครว่านะ อันนี้ด้วย โอ้สวยสวย bello bello พูด bello ไหมเอ
Fiori belli.
Fiori belli สวยจริงๆเนี่ย บ้านฉันไม่มีแล้วแบบนั้นน่ะนี่เขาเรียกดอกไม้อะไรพี่แว่น
อืม
หาดูชื่อสิ
Guzmania.
เอาใหม่สิ
Guzmania.
กุสมาเนี่ย
อืมสิบสองยูโรนะเนี่ย
อืม bello bello กุสมาเนี่ย si chiama
อืม Guzmania.
ชื่อชื่อกุสมาเนี่ย
Guzmania.
อืม
Bromeliaceae.
อ่าอ่าอ่า จริงหรือของปลอมเป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งเนาะ เป็นของจริงหรือของปลอม เวโร
จริงๆจริงๆอืม
อ่า
vero vero.
bello bello อ่า เป็น
Pappagallo, pappagallo verde.
สีชมพูก็มี นกสีชมพู <laughs>
ดี
Che bello อืมใบสวยๆ ไม่เคยเห็นนะ
อืม
สวยเนาะ
ก็ไปวิดีโอนานด้วย
ฮะ
เยอะเนาะ
อืม ใหญ่เนาะ ถ่ายพี่ด้วย <laughs> สวยๆไป ไปเลย ใหญ่มาก
ดูอันเนี้ย มาดูอันเนี้ย
ยังชอบอันนี้ยังไม่หายเนี่ยนะ ฉัน เอาลงในอันนั้นน่ะ ในหน้าปก
แปลกๆนะ
มันจะมีน้ำใช่ไหม
อืม
สิบเก้ายูโร ดูอันนั้นใหญ่ๆที่รักปากอันใหญ่
อืม
ๆ จับดูสิ หันหน้ามา ระวังนะอย่าทำเยอะ เขาจะเขาจะว่า อุ๊ยอุ๊ย เอาใหม่เอาใหม่ มัน มันไม่ได้เมื่อกี้ ดูข้างล่างยิ่งสวยเนี่ย Che bello anche sotto.
ภาษาภาษาอังกฤษอันนี้เขาเรียก monkey
อืม
monkey jars
มังกี้เหรอ
jars
อ่า
monkey jar
มันเคยมีนะที่สวนเราอ่ะ
เอ๊ะ
อืม เขาเรียกต้นมะข้าวมะแกง เออต้นอะไรวะต้นลิง ต้นอะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้
Monkey monkey เป็นลิงนะ
อ่าต้นหม้อแกงลิงอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้
Pepe del Giappone.
อืม มันหอมหอมนะ
Fioritura จะมีดอกสองเดือน
Faccio vedere la mamma. เขาบอกว่าเอามา tre piante di Fiori.
เอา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 อันไหน
Non lo so.
เอาเนี้ย
ก็
อันนี้สองยูโรเก้าสิบนะ
อืม ลูกสีแดงอ่ะ มันแปลกๆนะ ดอกไม่เคยเห็นนะเพื่อน กระบองเพชร กระบองเพชรมีทุกชนิดเลย ต้นนึงหายูโรแปดสิบ Bello, bello. Belli fiori. สวยไหม
หืม
สวย ถ้าเขาไม่มาดุก็ไม่หยุดหรอกใช่ไหมมาซื้อไอ้ว่านหางจระเข้
เอาอันไหน
ดูมีต้นสูงๆใหญ่ๆด้วย เขาจะมีดอกนะอันนั้นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
นั่นน่ะสิบสี่ยูโร
อันนี้
อันนี้สี่ยูโรแปดสิบอ่ะ
อืม มีกี่ต้นนะ
อืม
กุหลาบเล็กๆ Novità questa.
นี่เป็น piante carnivore รู้ไหม carnivore คืออะไรอ่ะ
No.
ที่กินเนื้อน่ะ
ต้นนี้เหรอ
อืมที่กินเนื้อที่เขากินแมลงกินแมลง
กินแมลง กินแมลงอืม สวยสวย ต้นกินแมลง
นี่ด้วยมันกินแมลงอ่ะ
อืม มันจะงับแมลงใช่ไหม มันจะงับแมลงเหมือนมีหนามด้วยนะ ลองเอามือไปใส่ที่เพื่อน
เนี่ย
ลองมือไปใส่สิ ไม่กลัว
อ๋อ
อ้าวนึกว่ามันกัดเรานี่นะ
เออขนาดนั้น
อืม
ไม่ใช่เป็นสัตว์นะ